ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงฤดูร้อนอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยหลายคนก็คงคิดที่อยากจะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมครับ เพราะว่ามีทั้งชายหาด คลื่นทะเลแล้วก็บรรยากาศที่สุดแสนจะสดชื่นครับ และเรื่องราวที่น่าสยองขวัญในวันนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับทะเลเช่นกันครับ เพราะว่านิกมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรือผีสิงมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในรายการ มาฟังสตอรี่ครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของความบันเทิงแล้วก็ความสยองขวัญกับรายการมาฟังสตอรี่ครับอยู่กับผมนิกกี้เช่นเคยเพราะว่านิกเชื่อว่าทุกๆอย่างบนรอบตัวเรานี้นั้นมีด้านมืดครับแล้วก็ด้านมืดคือด้านที่สนุกครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบในเรื่องราวของความลึกลับความน่าสะพรึงกลัวแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกหลงไหลในความน่ากลัวแบบนี้ก็ห้ามพลาดที่จะกดติดตามนะครับที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนเพราะว่าเวลามีการอัปเดตคลิปครั้งต่อไปจะได้ไม่พลาดความสนุกความบันเทิงแล้วก็ความน่ากลัวแบบนี้ครับผมเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรือผีสิงครับน้องๆรู้ไหมครับว่าเรื่องราวของเรือผีสิงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาหลายต่อหลายช่วงอายุคนแล้วมันก็มีเรือผีสิงที่คอยเขย่าขวัญเราไม่ต่ำกว่าพันๆลำเลยครับและในบรรดาเรือผีสิงทั้งหมดนี้นิกได้คัดเลือกมาจำนวนหนึ่งครับมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับถ้ามั่นใจว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วเนี่ยก็ไปรับชมเรื่องราวของเรือผีสิงได้เลยครับ สำหรับ Ghost Ship หรือว่าเรือผีลำแรกเนี่ยมีชื่อว่า Caleuche ครับสำหรับ Caleuche นั้นนิกคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นตำนานเรือผีสิงที่ขึ้นชื่อมากของประเทศในแถบฝั่งชิลี Caleuche เป็นเรือผีสิงที่ปรากฏแทบจะทุกๆคืนครับใกล้ๆกับเกาะชิโลเอซึ่งเป็นเกาะที่อยู่นอกชายฝั่งของชิลีเรือ Caleuche ปรากฏเป็นเรือไม้ที่มีลักษณะสีขาวแล้วก็งดงามมากมีเสากระโดงเรือแล้วก็ภายในเรือเนี่ยเต็มไปด้วยแสงไฟแล้วก็เสียงของงานเลี้ยงที่รื่นเริงผู้คนบนเรือเนี่ยต่างพากันหัวเราะแล้วก็ส่งเสียงอย่างมีความสุขสนุกสนานครับแต่ว่ากันว่าสำหรับคนที่เคยเห็น Caleuche นั้นถ้าได้เข้าไปใกล้ๆเรือลำนี้มากๆเนี่ย Caleuche ก็จะหายไปหรือว่าจมลงสู่ใต้ท้องน้ำครับซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครๆเนี่ยต่างรู้ว่าเรือ Caleuche สามารถเดินเรือได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้ท้องน้ำครับ ตามตำนานชิโรต้ากล่าวว่า Caleuche นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่ Caleuche นั้นเปรียบเสมือนกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ล่องลอยไปรอบๆน่านน้ำซึ่ง Caleuche นั้นจะบรรทุกเอาดวงวิญญาณของคนที่จมน้ำตายในทะเลขึ้นไปอยู่บนเรือด้วยครับ ซึ่งในตำนานของชิโรต้าเนี่ยเขาระบุไว้ว่าดวงวิญญาณของคนที่จมน้ำตายในทะเลจะถูกเรียกขึ้นเรือโดยสามพี่น้องที่เป็นภูตพรายแห่งท้องทะเล ซึ่งมีชื่อว่าไซเรนาพินโคยาแล้วก็พินคอยไซเรนานั้นมีลักษณะคล้ายๆกับเงือกที่เรารู้จักครับ ก็คือร่างกายท่อนบนนั้นเป็นผู้หญิงสาวสวยวัยรุ่นที่มีผมยาวสีบลอนด์ส่วนร่างกายท่อนล่างนั้นเป็นปลาครับ ว่ากันว่าน้ำตาของเธอนั้นถ้านำมาร่ายเวทมนต์ด้วยผู้ที่เป็นพ่อมดหมอผีเนี่ยจะเป็นของวิเศษที่ทรงพลังมาก ถัดมาเป็นน้องสาวที่ชื่อว่าพินโคยาครับ เธอเป็นดวงวิญญาณของท้องทะเลที่มีร่างกายแล้วก็ลักษณะทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์ทุกประการ มีผมยาวสีบลอนด์แล้วก็มีหน้าตาที่สวยแล้วก็งดงามมาก ส่วนพินคอยพี่ชายของซาเรนาแล้วก็พินโคย่านั้น มีลักษณะเหมือนกับสิงโตทะเลที่มีสีทองครับ แล้วก็มีใบหน้าเนี่ยเป็นมนุษย์เพศชายที่มีความหล่อเหลามาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมมีลักษณะเป็นสีบลอนด์เหมือนกับน้องสาวของเขาครับสามพี่น้องนี้เนี่ยตามตำนานเขามีหน้าที่ในการนำดวงวิญญาณของคนที่ตายในท้องทะเลเนี่ยขึ้นมาอยู่บนเรือ Caleuche ว่ากันว่าตามตำนานนั้นบนเรือ Caleuche นั้นมีผู้โดยสารอยู่ 2 ประเภทด้วยกันครับ 1 คือดวงวิญญาณของผู้ที่จมน้ำตายในท้องทะเล ดวงวิญญาณของพวกเขาจะถูกนำมาสิงสถิตอยู่บนเรือ Caleuche แทนที่จะปล่อยให้ทนทุกข์ทรมานอยู่กับความหนาวเหน็บท่ามกลางท้องทะเล และดวงวิญญาณเหล่านี้จะได้รับการอนุญาตให้กลับไปเยี่ยมที่บ้านได้ปีละ1ครั้งครับ และอีกประเภทหนึ่งคือสยองขวัญมากครับ เพราะว่าพวกเขาคือชาวประมงที่ถูกลักพาตัวขึ้นไปอยู่บนเรือ Caleuche ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นซอมบี้เพื่อถูกบังคับให้ปฏิบัติหน้าที่บนเรือในฐานะของลูกเรือครับ เรือผีในตำนานลำที่ 2 นี้มีชื่อว่า Flying Dutchman ครับ และหลายคนเนี่ยคงจะรู้จักกับ Flying Dutchman ในฐานะเรือผีของกัปตันหนวดปลาหมึก ที่เป็นตัวละครอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Pirate of the Caribbean แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีตำนานที่เกี่ยวข้องกับเรือ Flying Dutchman ซึ่งถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 17 และตำนานนี้ก็ถูกบอกเล่าเรื่อยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ ตำนานของ Flying Dutchman นั้นถูกเล่ากันมาหลายรูปแบบ แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดนั้นคงเป็นเรื่องราวของกัปตันคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากัปตันเฮนริกแวนเดอร์เดกเคนเขาเป็นกัปตันชาวดัชครับที่ต้องการจะเดินทางไปยังนครอัมสเตอร์ดัม แต่ในระหว่างทางในขณะที่เรือของเขาเดินทางมาถึงแหลมกู๊ดโฮปเขาต้องเจอกับสภาพอากาศที่เลวร้ายมากๆครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่เดินทางโดยเรือเขาจะต้องเข้าใจว่า ถ้าเจอกับสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถเดินทางต่อไปได้แต่เขากลับดื้อรั้นครับเขาตั้งใจจะฝ่าพายุไปและแม้ว่าบรรดาลูกเรือนั้นจะทัดทานว่าเรือนั้นไม่สามารถเดินทางต่อไปได้และเขาจะนำพาเอาลูกเรือทั้งหมดเนี้ยไปตายแต่ว่าด้วยความดื้อรั้นครับเขาก็ยังต้องการที่จะฝ่าพายุเดินทางต่อไปครับและในท้ายที่สุดแล้วเรือของเขาก็ชนเข้ากับโขดหินครับจนเรือของเขานั้นค่อยๆพังแล้วก็ค่อยๆจมลงแต่ในขณะนั้นเองกัปตันแวนเดอร์เดเคนก็ได้เกิดความโมโหขึ้นแล้วก็ร้องตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายครับเขาบอกว่าสวรรค์นั้นไม่ยุติธรรมเลยทำไมเขาแล้วก็ลูกเรือถึงต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้และด้วยเหตุนี้ครับทำให้ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ลูกเรือทั้งหมดนั้นถูกสาปให้ไม่ตายครับแต่กลับต้องล่องเรือไปตามคาบสมุทรตลอดกาลโดยที่ไม่สามารถขึ้นไปเหยียบบนฝั่งพื้นแผ่นดินได้เลยครับและถ้าใครที่บังเอิญมาเห็นเรือ Flying Dutchman ของเขาเข้าคนคนนั้นก็จะต้องมีอันเป็นไปครับมีเรื่องเล่าจากคนเดินเรือว่าคนที่พบเห็น Flying Dutchman จะเห็นเป็นลักษณะของแสงสีแดงส่องเป็นประกายทะลุม่านหมอกออกมาซึ่งพวกชาวเรือเนี่ยเขาก็จะรู้กันดีว่านั่นคือแสงจากเรือผีและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีรายงานการพบเห็นเรือ Flying Dutchman ที่เชื่อถือได้เพราะว่ามันเป็นรายงานของเจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์ก่อนที่เขาจะขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจอร์จที่ 5 ซึ่งมันอยู่ในช่วงการเดินเรือของเขาในปี 1880 ครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยเขาอยู่บนเรือลาดตระเวนขนาด 4,000 ตันที่มีชื่อว่าแบ็กชันเต้มีบันทึกที่ถูกเขียนจากเจ้าชายโดยถูกเขียนขึ้นก่อนรุ่งสางของวันที่ 11 กรกฎาคมปี 1881 ในช่วงเวลาประมาณตี 4 ครับในบันทึกนั้นเนี่ยระบุไว้ว่าเขาได้พบเห็นแสงประหลาดสีแดงส่องเป็นประกายกับเสากระโดงเรือแล้วก็ใบเรือที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 200 หลาลูกเรือของพระเจ้าจอร์จจึงถูกส่งออกไปเพื่อไปสำรวจที่เรือดังกล่าวครับแต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบกับร่องรอยอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรือหรือว่าวัตถุใดๆท่ามกลางบรรยากาศที่ปลอดโปร่งมีท้องฟ้าจดทะเลซึ่งถ้าหากว่ามีเรืออยู่ในบริเวณนั้นจริงๆเนี่ยจะต้องเห็นได้ง่ายมากครับและเหตุการณ์นี้มีผู้พบเห็นเรือลำนี้ทั้งหมดถึง 13 คนด้วยกันครับ น้องๆคิดถึงบรรยากาศของการล่องเรืออยู่กลางทะเลที่มันมืดมันไม่มีอะไรเลยนอกจากท้องฟ้ากับท้องทะเลเนี่ยในสภาพบรรยากาศมืดๆแบบนั้นนะเรากลับเห็นแสงสว่างของเรือปริศนาซึ่งเมื่อเราเข้าไปใกล้กับแสงนั้นเนี่ยมันกลับไม่มีอะไร ขนลุกไหมครับถัดมาเป็นเรื่องราวของเรือที่มีตัวตนจริงๆที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ในตำนานครับกับเรื่องราวของเรือผีที่มีชื่อว่า Jian Seng เรือผีของจริงลำนี้ถูกค้นพบขึ้นในปี 2006 ไม่นานมานี้เองครับ Jian Seng เป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาด 80 เมตรที่ถูกปล่อยทิ้งร้างแล้วก็ลอยลำอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ในระยะ 180 กิโลเมตร จากรัฐควีนแลนด์ในอ่าวเคอร์เพนทาเรีย เรือลำนี้ถูกค้นพบโดยเครื่องบิน Australian Coast Watch ในขณะที่กำลังบินออกลาดตระเวนครับ หลังจากที่พบเรือลำนี้แล้วเนี่ยลูกเรือหลายคนถูกส่งไปตรวจสอบบนเรือครับ แต่ว่ากลับไม่พบกับใครบนเรือเลย ไม่ทราบที่มาที่ไป ไม่ทราบประเทศต้นทาง มีแค่เพียงเอกสารบางอย่างที่ค้นพบบนเรือแล้วก็ระบุว่าเรือนี้คือเรือที่มีชื่อว่า Jian Seng นอกจากนี้ยังมีการค้นพบว่ามีการทาสีทับที่บริเวณของกาบเรือเพื่อปกปิดชื่อเรือครับ บนเรือของ Jian Seng นั้นมีข้าวอยู่จำนวนมาก ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเคยมีคนใช้ชีวิตอยู่บนเรือมาก่อนหน้านี้ครับ แล้วคนพวกนั้นหายไปไหนทำไมถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วก็ปล่อยให้เรือร้างลำนี้ลอยอยู่แบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ ในท้ายที่สุดแล้วเมื่อไม่สามารถหาต้นสายปลายเหตุหรือว่าเจ้าของของเรือลำนี้ได้ Jian Seng จึงถูกลากออกไปในบริเวณแนวน้ำลึก แล้วก็จมลงในแนวปะการังเทียมพร้อมกับปริศนาที่ดำมืดของมันครับ ถัดมาเป็นเรือผีที่เขาบอกว่าเป็นทั้งตำนานแล้วก็มีตัวตนอยู่จริงๆครับ ซึ่งเรือลำนี้มีชื่อว่า The Octavius The Octavius เป็นตำนานของเรือผีเรื่องหนึ่งที่มีผู้กล่าวขานกันมาอย่างมากที่สุดครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในปี 1761 โดยที่ Octavius เทียบท่าเรือที่ลอนดอนเพื่อที่จะบรรทุกสินค้าไปยังประเทศจีน Octavius นั้นเป็นเรือใบขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามแล้วก็ความสง่างามมากครับ มันเดินทางออกจากท่าเรือพร้อมๆกับลูกเรือกัปตันและภรรยาของเขาแบบเต็มรูปแบบ เดินทางไปถึงประเทศจีนแล้วก็ขนถ่ายสินค้าอย่างปลอดภัย หลังจากนั้น Octavius ก็ได้บรรทุกสินค้าจากทางฝั่งของจีนเพื่อที่จะเดินทางกลับมาที่อังกฤษในทันที โดยใช้เส้นทางที่ยังไม่ได้มีการสำรวจแบบ 100% ที่มีชื่อว่า Northwest Passage และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีคนพบเห็นแล้วก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับกัปตันลูกเรือของ Octavius ก่อนที่มันจะถูกประกาศว่าสูญหายครับ 13 ปีถัดมาในคืนหนึ่งของวันที่ 11 ตุลาคม ปี 1775 เรือล่าปลาวาฬที่มีชื่อว่าเฮรันกำลังออกปฏิบัติงานตามปกติในน่านน้ำที่มีภูมิอากาศแบบเย็นจัดนอกชายฝั่งกรีนแลนด์ มันบังเอิญพบกับเรือปริศนาลำหนึ่งเข้าครับ เรือลำนี้ลอยอยู่ท่ามกลางน่านน้ำในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรม ใบเรือเนี่ยขาดรุ่งริ่งห้อยอยู่บนเสากระโดงเรือครับ สยองขวัญ กัปตันของเรือเฮรันเนี่ยได้สั่งให้ลูกเรือขึ้นไปตรวจค้นบนเรือปริศนาลำนั้น ซึ่งพวกเขาลงความเห็นว่ามันน่าจะเป็นเรือ Octavius ที่หายสาบสูญไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วครับ และเมื่อลูกเรือมาถึงบริเวณดาดฟ้าของเรือ Octavius เขาก็พบว่า เรือลำนั้นเนี่ยเป็นเรือร้างครับ เขาจึงเปิดช่องประตูเพื่อที่จะตะเกียกตะกายฝ่าความมืดลงไปด้านล่าง ซึ่งภายในความมืดนั้นเขาได้พบกับศพของลูกเรือทั้ง 28 คน ถูกแช่แข็งนอนตายอยู่ในห้องของพวกเขาครับ และที่สยองขวัญไปกว่านั้น ในห้องของกัปตันเรือเขาได้พบกับศพของกัปตันเรือในสภาพถูกแช่แข็งแบบสมบูรณ์แบบ นั่งอยู่ในโต๊ะทำงานภายในเรือ พร้อมกับปากกาในมือและก็มีสมุดบันทึกประจำเรือนั้นถูกเปิดอยู่ครับ นี่ไม่นับรวมด้านหลังที่มีศพของผู้หญิงที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าห่มบนเตียงนอน เธอแข็งตายพร้อมกับร่างของเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งครับที่นั่งอยู่ข้างๆ ลูกเรือทั้งหมดเนี่ยต่างตกใจแล้วก็หวาดกลัวกับสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ตรงหน้าครับ พวกเขาตัดสินใจหยิบเอาสมุดบันทึกของกัปตันเรือหนีออกจากเรือ Octavius กลับมาที่เรือฮารันของพวกเขา โดยที่มีแค่เพียงหน้าแรกแล้วก็หน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกนั้นติดมือมาด้วย ในส่วนของกัปตันของเรือเฮอรันนั้นก็ได้พยายามทำความเข้าใจกับหลักฐานทั้งสองชิ้นที่เป็นสมุดบันทึกหน้าแรกแล้วก็หน้าสุดท้าย ซึ่งเขาเข้าใจได้ว่ากัปตันของเรือ Octavius นั้นได้พยายามนำเรือ Octavius เดินทางผ่านเส้นทางลึกลับที่มีชื่อว่า Northwest Passage แต่เรือกลับติดเข้ากับพื้นที่ของน้ำแข็งในบริเวณอาร์กติกครับทำให้ทั้งกัปตันภรรยาแล้วก็ลูกเรือทั้งหมดของเขาเนี่ยเสียชีวิต ตำแหน่งสุดท้ายที่มีการบันทึกไว้เนี่ยก็คือ 75 North 160 West เป็นระยะทาง 250 ไมล์จากตอนเหนือของแบโร 阿拉สกา และ 13 ปีถัดมาครับ Octavius หลุดออกจากน้ำแข็งมาปรากฏตัวลอยลำอยู่บริเวณชายฝั่งของกรีนแลนด์ แต่ด้วยความหวาดกลัวของลูกเรือของเฮอรานนั้นทำให้พวกเขาปล่อยให้ Octavius ลอยหายไป จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ปรากฏอีกเลยครับ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะลอยอยู่กลางมหาสมุทรหรือว่าทะเลที่ไหนสักที่หนึ่งบนโลกใบนี้ครับ เพราะว่าบนโลกของเราใบนี้นั้นยังมีพื้นที่ทางทะเลอีกมากกว่า 80% ที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ ตำนานต่างๆเกี่ยวกับการเดินเรือนั้นจึงเต็มไปด้วยของเรื่องราวความลึกลับแล้วก็น่าสะพรึงกลัว น่าขนลุกครับ ทั้งเรื่องของเรือผีแล้วก็สัตว์ประหลาดลึกลับในท้องทะเล ถ้าหากว่าชอบคลิปแนวนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับนิกด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของเรือผีในมาฟังสตอรี่ในวันนี้ครับ คลิปถัดไปยังมีเรื่องราวความสยองขวัญมาเสิร์ฟให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆอีกเช่นเคย อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ และคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วครับนิกคงต้องขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ